ถ้าจะทำให้การใช้เวลาของแต่ละคนมัน effective อ่ะคุณก็ต้องเคารพตาราง สมมติสองทุ่มแล้วคุณมาบอกว่าตรวจงานอันนี้ให้พี่หน่อย จริงๆสองทุ่มนั้นมันควรเป็นเวลาทำอะไร เป็นเวลาครอบครัวเป็นเวลาพักผ่อน แต่คุณเอาเวลาพักผ่อนไปทำอันนี้ มันก็แปลว่าคุณยอมสละอันนั้น มันไม่ใช่ว่าเบียดเบียนเพื่อนร่วมงานอย่างเดียวนะ มันคือเบียดเบียนเวลาตัวเองด้วย
เดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูตารางพี่อิมดูครับโชว์ตาราง
ดูตรงนี้ได้เลย
จริงไหมนี่พี่อิม
อันนี้ก็คือตื่นกี่โมงอาบน้ำกี่โมง ต้องออกจากบ้านกี่โมง วันนี้ทำอะไรวิ่ง มีช่องว่าง วันนี้จะทำงานอะไรกลางวันกินข้าว หรือลูกเลิกเรียนกี่โมง ลูกมีเรียนพิเศษไหม ต้องออกจากบ้านไปรับลูกกี่โมง ห้าโมงครึ่งกินข้าว หกโมงเย็นเป็นเวลาครอบครัวไม่ทำอะไรแล้วอะไรเงี้ย จนถึงเวลานอน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ทำตั้งแต่ตื่นยันหลับ แล้วก็สอนให้ทุกคนทำแบบนี้ด้วยนะ เขาก็ทำได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ หลังจากนี้คุณก็ต้องไปจัดการตัวเองนะว่าทำได้ตามตารางหรือเปล่า สมมติเราลงตารางว่าจะทำงาน สิบโมงแล้วแบบเรายังนอนเล่นมือถือ มันก็จะมีไหลๆไปถูกป่ะ อันนั้นก็ต้องตบตัวเองกลับมาว่าเฮ้ยทำให้มันตรง งานมันจะได้เสร็จทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามแผนแค่นั้นเลยค่ะ